อันนี้มันดูสังขยาตัวสุดท้ายของสรรพนามนะครับเป็นจตุศัพท์ จตุศัพท์แปลว่าสี่นะครับดูการทำรูปนะครับ ตถาจตุสัทธัสสะ สัพปิโยสุติจตุนันติอาทินายถาวุตตาติโสนะครับ ตถานอกจากนั้น ตถานอกจากนั้น ยถาวุตตาเทโสอันว่าการแปลง อันถูกกล่าวแล้วอย่างไร ยถาวุตตาเทโสว่าการแปลงอันถูกกล่าวแล้วอย่างไร ยถาวุตตาเทโสว่าการแปลงอันถูกกล่าวแล้วอย่างไร อันว่าการแปลงอันถูกกล่าวแล้วอย่างไร จตุสัทธัสสปิแม้แห่งจตุสัพ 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 โหติย่อมมี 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 โยสุในพ่อโยยพระทั้งหลาย โยสุในพ่อโยยพระทั้งหลาย โยสุในพ่อโยยพระทั้งหลายติจตุนันติอาทินาสุเตนะ ด้วยสูตรเป็นต้นว่าติจตุนัง ติจตุนันติอาทินาสุเตนะด้วยสูตรเป็นต้นว่าติจตุนัง ติจตุนันติอาทินาสุเตนะด้วยสูตรเป็นต้นว่าติจตุนัง อ่าตัวนี้ก็พ่อโยยพาดแปลงจตุกับโยเป็นจตโสนะครับในที่ลิง แปลงจตุกับโยเป็น จัตตารโรในปุงลิงแล้วก็แปลงจตุกับโยเป็นจัตตาริในนปุงสกลิงด้วยสุดว่าติจตุนังติโสจตโสตโยจตารโรตินี้จัตตาริ อ่าถ้าอย่างนี้แปลงสำเร็จเลยนะครับแต่ว่าจตุศัพท์มีรูปพิเศษอีกรูปนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะบอกคำสั่งทำรูปต่อกันเลยครับ เพื่อไม่ต้องมาเสียเวลาบอกทีหลังอีกนะ อ่าดูต่อเลยครับตโตโยนโมโตติเอถาตุสัทเทนะกวจิโอกาโรจะนะเอถาโย สุเตนะครับหลังโอกาโรจะใส่โหติเข้ามานะครับอนุมนครับตัวนี้แปลด้วยกันได้เลยครับ โอกาโรจะอันว่าการแปลงเป็นโออักษรด้วยโหติย่อมมีตุสัทเทนะด้วยตุสาบเอถาสุเตในสูตรตาโตโยนโมตุติว่าตาโตโยนโมตุกวจิบ้าง โอกาโรจาอันว่าการแปลงเป็นโออักษรด้วยโหติย่อมตุสัทเทนะด้วยตุสาบเอถาสุเตในสูตรตาโตโยนโมตุติว่าตาโตโยนโมตุกวจิบ้าง อ่าต่อไปเข้าตัวอย่างครับจัตตาโรครับจตุโรวาเป็นจตุโรบ้าง อาจัตตาโรรูปแรกครับแปลงสำเร็จนะครับเพราะโยยพัดแปลงจตุกับโยเป็นจตารโรนะครับด้วยสุดว่าติจตุนังติโสจตโสตโยจตารโรตีนี้จตา รูปที่สองจตุโรนะครับหลังจากจตุศัพท์แปลงโยเป็นโอด้วยตุศัพท์ในตะโตโยนะโมตุนะครับนะหลังจากนั้นก็ลงระอาคมมาด้วยสุดว่ายะวะมะทะนตรราจาเข้ามานะครับ อาการแปลงนะครับโยยพัดเป็นโอด้วยตุศัพท์ในตโตโยนะโมตุนะครับตรงนี้ก็เคยพาเปิดดูแล้วใช่ไหมครับ ที่เดิมอยู่ในสูตรว่าตโตโยนะโม ตุนะครับท่านลองกลับไปดูที่นั่นนะครับนะอีกนิดนึง สูตรที่หนึ่งร้อยหกสิบครับหน้าเก้าสิบสามนะ ตรงตุศัพท์ท่านระบุไว้แล้วครับว่ามีจตุอุภะนัตถีแล้วก็โคศัพท์นะครับจตุศัพท์เป็นศัพท์แรกนะครับที่ใน ท่านบอกไว้แล้วนะครับหน้าที่เก้าสิบสามสูตรที่หนึ่งร้อยหกสิบนะให้แปลงโยเป็นโอด้วยตุศัพท์ในตโตโยนโมตุนะครับตรงนี้ใกล้กันสองศัพท์คือจตุกรรมอุภะอุภะเรียนไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็ลงโอคมลงระอาคมมานะครับด้วยสูตรว่ายะวะมาธนตรราชขมาก็ไม่รู้เป็นจตุโรครับนะ ปุงลีมีได้สองรูปครับเป็นจตุโรกับจตุโรนะครับสองรูปด้วยกันนะครับ <coughs> อ่านิมนต์นะครับทำตัวรูปเลยครับนะ จตารโรศัพท์เดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาพอโยวิแปลงจตุกับโยเป็นจตารวมด้วยติจตุนันติโสจตโสมตโยจตารวมจตาริสำเร็จรูปเป็นจตารวมแปลว่าอันว่าสีทั้งหลายจตารโรสำเดิมคือจตุ จตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาพอโยวิเป็นจตุกับโยเป็นจตารวมด้วยติจตุนังติโสจตโสมตโยจตารวมจตาริสำเร็จรูปเป็นจตารวมแปลว่าอันว่าจตารโรสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมา โยวิพานแปลงจตุกับโยเป็นจตารวมติจตุนามติโสจตโสมตโยจตารโรตินิจตาสำเร็จรูปเป็นจตารวมแปลว่าอันว่า สำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาพอโยวิแปลงจตุกับโยเป็นจตารวมด้วยติจตุนามติโสจตโสจตารวมตีนี้จตาริสำเร็จรูปเป็นจตารวมแปล อันว่าสีทั้งหลายจตารวสำเดิมคือ หลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาพอโยวิ แปลงจตุกับโยเป็นจตารวมด้วยติจตุนามติโสจตโสจตารวมตีนี้จตาริสำเร็จรูปเป็นจตารวม สีทั้งหลายจตารวสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมา โยวิพานแปลงจตุกับโยเป็นจตารวมติจตุนามติโสจตโสมตโยจตารวมตีนี้จตา สำเร็จรูปเป็นจตารวมแปลว่าอันว่าสีทั้งจตารวสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพาน ลิงคเทปฐมาโยวิพานแปลงจตุกับโยเป็นจตารวม ติโสจตโสมตโยจตารวมตีนี้จตาริ ว่าสี่ทั้งหลายต่อไปครับจตุโรสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพาน ลิงคเทปฐมาหลังจากจตุแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมพอสระลังลงระอาคม ยาวมาทานันตาละลาจาขมานามเพชนาระไปประกอบกับสระโอมนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นจตุโรมแปลว่าอันว่าสีทั้งจตุโรสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพาน ลิงคเทปฐมาหลังจากจตุแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุพอสระลัง ละอาคมด้วยยาวมาทนาตละลาจาขมานำ ด้วยนาเยมปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นจตุโร อันว่าสีทั้งหลายจัด สามเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาหลังจากจตุแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุพอสระลังลงละอาคม ยาวมาทนาตละลาจาขมานามเพียรนาระไปประกอบกับ ด้วยนาเยมปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นจตุโร อันว่าสีทั้งหลายจตุโรสำเดิมคือจตุ จตุลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาหลังจากจตุแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุพอสระลังลงระอาคมยาวมาทนาตละลาจาขมานามเพชนาระไปประกอบกับสระโอม นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นจตุโร สีทั้งหลายจตุโรสำเดิมคือจตุหลังจตุลงโยปฐมาวิพันลิงคเทปฐมาหลังจากจตุแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุพอสลัง ด้วยยาวมัทนะตาละลาจาเข้ามา นะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น แปลว่าอันว่า ต่อไปทุติยพัฒน์วิรุเป็นจัตตรุจตุโรเหมือนกันนะครับแปลว่าซึ่งสีทั้งหลายต่อไป จตุหิจตุพินะครับแล้วก็จตุพิแปลว่าด้วยสีทั้งหลาย อาจตุสังยานะครับอยู่ในนาการ สอนฐานะข้อที่เท่าไรจตุสัพ ฐานะที่เท่าไร อุทุนี้อุปสกะตาจตุนะครับมีจตุไหม มีครับอุทุนี้อุปสกะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาทิปรัญจะฐานะนี้นะครับฐานะที่สี่นะ อ่าตัวนี้นะครับสอนพระมาเป็นอาศัยสาทเววะด้วยสุดว่าวะเคโคสาโคสานังตติยะปัทมา ตัวนี้ต้องแปลงหิเป็นผีก่อนแล้วก็ถึงสอนพระเข้ามานะครับนะ อ่าต่อไปครับจตุนังแปลว่าสี่แก่สี่นะครับนาการาขมลว่านาสอนอาคมโหติ ย่อมลงตัวนี้ลงหน้าอาคมด้วยสุดว่า โนจาทวิโตนังมหินะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะเหมือนกัน อ่านี่มันครับดูจะตุพิเลยครับนะ อ่านี่มันครับ จตุพิสามเดิมคือจตุหลังจตุลงหิตติยาวิพันการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมหิวาพระอาสาธิสารทเวภาวะ วะเคโกสาโกสานันตติยปัตมาสำเร็จรูปเป็นจตุพิ ด้วยสีทั้งหลายโดยสีทั้งหลายอันสีทั้งหลาย สีทั้งหลาย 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 ทั้งสีทั้งหลายจตุพิสำเดิมคือจตุหลังจตุลงหิตติยาวิพันการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิมสมาหิสมิงนางมหาพิมหิวาพระอาสาธิสารทเวภาวะ วะเคโคสาโคสานันตติยปัตมาสำเร็จรูปเป็นจตุพิ ด้วยสีทั้งหลายโดยสีทั้งหลายอันสีทั้งหลายตามสีทั้งหลาย สีทั้งหลายด้วยทางสีทั้งหลายจตุพิสำเดิมคือจตุ จตุลงหิตติยาวิพานด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงหิเป็นพิมด้วยสมาหิสมิงนามหาพิมหิวาพระอาสาธิสารทเวภา ด้วยวะเคโกสาโกสานันตติยปัตมาสำเร็จรูปเป็นจตุพิม ด้วยสีทั้งหลายโดยสีทั้งหลายอันสีทั้งหลายตามสีทั้งหลาย สีทั้งหลายมีสีทั้งหลายด้วยทั้งสีทั้ง อ่าต่อไปจตุนังเลย จตุนังสำเดิมคือจตุลังจตุลง สัมปทานเนจตุติพรนางวิพานลงนาอาคมด้วยโนจตวาทิโตนางไม่ สำเร็จรูปเป็นจตุนังแปลว่า สีทั้งหลายสีทั้งหลายต่อสีทั้งหลายจตุนังสำเดิมคือจตุลังจตุลง ด้วยสัมปทานเนจตุติพรนางวิพาน นาอาคมด้วยโนจตวาทิโตนางมหิสำเร็จรูปเป็นจตุนัง เพื่อสีทั้งหลายสีทั้งหลายจตุนังสำเดิมคือจตุลังจตุลงนัง ด้วยสัมปทานเนจตุติ นางวิพาน
ลงหน้าคมด้วยโนจักวาทิโตนังมหิสำเร็จรูปเป็น
จตุนังแปลว่าแก่สีทั้งหลายเพื่อสีทั้งหลายต่อสีทั้ง จตุสัทธาปฐมาลาสีพหุวจนะปัทมาจตารโรจตุโรทุติจตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุจตุพิจตุเทียจตุนัง
ปัญจมี
จตุหิจตุพิจตุพิชานทิจตุนังสัตตมีจตุจตุสัทธาปฐมาลา
สี่พหุวจนะ
ปัทมาจตารโร
จตุโรทุติ
ยาจตารโรต
ตุโร
ตติยาจตุหิจตุพิ
จตุพิจตุทิจตุนังปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิฉัตถิจตุนังสัตตมีจตุโสจตุสัทธาปทมาลาสีพหุวจนะปัทมาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุพิจตุพิจตุทิจตุนังปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิฉัตถิจตุนังสัตตมีจตุสุจตุสัทธาปทมาลาสีพหุวนาปัทมาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุพิจตุพิจตุทิจตุนังปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิฉัตถิจตุนังสัตตมีจตุสุจตุสัทธาปทมาลาสีพหุวจนะปัทมาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรตติย
นาจีภากันตุกามา ดู จรุนไปเลยจรุน
จตุหิจตุภิจตุภิจตุถิจตุนัง
ปัญจมีจตุหิจตุภิจตุภิฉันทิจตุนัง
สัตตมี
จตุสวนจตุสัทธาปฐมาลา
สี่ภ
วจนะปัทมา
จตารโร
จตุโร
ทุติยา
จตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุภิจตุภิจตุทิจ
ตุนัง
ปัญจมีจตุหิจตุภิ
จตุภิชาติ
จตุนัง
สัตตมี
จตุสุอ่ะครับทีละวิภัต ปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโร
ปัทมา
จตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโรจตุโร
ปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโร
จตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโร
จตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโรจตุโรปัทมา
จตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโร
จตุโรปัทมาจตารโร
จตุโรปัทมาจตารโรจ
วัดสามพยา
ปัทมา
สามพรรษาขอหนังสือแล้วก็อยากจะ
ปัทมาจตารโรจตุ
อ๋อได้
ปัทมาจตารโร
จตุโรปัทมาเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มนมาข้างหลัง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มนมาข้างหลัง
จตุโรปัทมา
จตารโรจตุโรปัทมาจตุจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโร
จตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมา
จตารโร
จตุโรปัทมาจตารโรจตุโรปัทมาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุทุติยาจตารโร
จตุโร
ทุติยาจตารโรจตุโร
ทุติยา
จตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรทุติยา
จตารโรจตุโร
ทุติยาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุทุติยาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรทุติยา
จตารโร
จตุโรทุติยาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโร
จตุโร
ทุติยาจตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุภิจตุพิมตติยาจตุจตุภิจตุพิมตติยาจตุหิจตุภิจตุตติยาจตุหิจตุภิจตุพิมตติยาจตุหิจตุภิ
จตุภิ
จตุหิจตุพิจตุพิมตติยาจตุหิจตุพิจตุพิมตติยา จตุพิจตุพิมตติยาจตุหิจตุพิ ตติยาจตุหิจตุพิจตุพิตติยาจตุหิจตุพิจตุตติยาจตุหิจตุพิจตุพิตติยาจตุหิจตุพิ ตติยาจตุหิจตุพิจตุพิตติยาจตุหิจตุพิจตุพิตติจตุหิจตุพิจตุพิตติยาจตุหิจตุพิจตุตติยาจตุหิจตุพิ จตุหิจตุพิจตุพิตติยาจตุหิจตุพิจตุตติยาจตุหิจตุพิจตุพิจติยาจตุหิจตุจตุพิจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุจตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุนังจตุเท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  จตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเท จตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเท จตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเท จตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเท จตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจตุนังจตุเทจะ ปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุจตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิ จตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุจตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิ จตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุจตุพิปัญจมี จตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมี ปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุปัญจมีจตุหิ จตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิ จตุเพียปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิปัญจมีจตุหิจตุจตุพิปัญจมีจตุหิจตุพิจตุปัญจมีจตุหิ จตุพิปัญจมี
จตุหิจตุภิจตุภิ
ปัญจมีจตุหิจตุพิจตุ ชาติจ ชาติจตุนังชานทิจตุนังชานทิจตุนังชานจตุนังชานทิจตุนังชานทิจตุนังชานจตุนังชานทิจตุนังชานทิจตุนังทิจตุนังชานทิจตุนังชานทิจตุนสัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุ
สัตตมีจตุโสสัตตมีจตุโส
สัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมี
จตุโสสัตตมีจตุโส
สัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมี สัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมีจตุสุสัตตมี สัตตมีจตุสุสัตตมีจตุ จตุสัทธาปทมาลาสีพหุวจนะปัตมาจตารโรจตุโรทุติจตารโรจตุโรมตติยาจตุหิจตุพิจตุพิจตุจตุนังปัญจมีจตุหิจตุพิจตุพิชันจตุนังสัตตมี
จตุโสจตุสัทธาปทมาลาสีพหุวจนะปัทมาจตารโรจตุโรทุติยาจตารโรจตุโรตติยาจตุหิจตุภิจตุภิจตุสีจตุนังปัญจมีจตุหิจตุภิจตุภิจติจตุนังสัตตมี
จตุสุอ่าครับจตุสัพพงลิงนะครับ น่าจะพอคุ้นเคยสมควร